5. กูตทันตสูตร ว่าด้วยพราหมณ์ชื่อกุตทันตะ เรื่องพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านขานุมัติ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นมคธ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เสด็จถึงหมู่บ้านพราหมณ์ชาวมคธชื่อขานุมัติ ประทับอยู่ในสวน อัมพลติกา ใกล้หมู่บ้านขานุมัติ สมัยนั้นพราหมณ์กุตทันตะปกครองหมู่บ้านขานุมัติ ซึ่งมีประชากรและสัตว์เลี้ยงมากมาย มีพืชพันธุ์ธัญญาหารและน้ำหญ้าอุดมสมบูรณ์ เป็นพระราชทรัพย์ที่พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธพระราชทานปูนบำเหน็จ ให้เป็นพรหมไทย ในเวลานั้นพราหมณ์กูตทันตะกำลังเตรียมพิธีบูชามหายัน โคเพศผู้ ลูกโคเพศผู้ ลูกโคเพศเมียแพะและแกะอย่างละ700ตัว ถูกนำมาเข้าไปผูกที่หลักเพื่อบูชายัญ พราหมณ์คหบดีชาวบ้านขานุมัติได้ฟังข่าวว่า ท่านพระสมณะโคดม เป็นสักยบุตรเสด็จออกผนวดจากสักยตระกูล เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นมคธ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เสด็จถึงหมู่บ้านขานุมัติโดยลำดับ ประทับอยู่ในสวนอัมพลติกา ใกล้หมู่บ้านขานุมัติ ท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจารณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถี ฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เอง แล้วทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้ เป็นความดีอย่างแท้จริง ต่อมาพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านขานุมัติ ออกจากหมู่บ้านขานุมัติ เดินรวมกันเป็นหมู่ไปยังสวนอัมพลัตถิกา ขณะนั้น พราหมณ์กุตทันตะ พักผ่อนกลางวันอยู่ณปราสาทชั้นบน มองเห็นพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านขานุมัติออกจากหมู่บ้านขานุมัติ เดินรวมกันเป็นหมู่ไปยังสวนอัมพลัตถิกา จึงเรียกอำมาตย์ที่ปรึกษามาถามว่า พ่ออำมาตย์ พราหมณ์และคหบดีชาวบ้านขานุมัติ ออกจากหมู่บ้านขานุมัติ เดินรวมกันเป็นหมู่ไปยังสวนอัมพลัตถิกาทำไมกัน อำมาตย์ที่ปรึกษาตอบว่า ท่านขอรับ พระสมณโคดมเป็นสักยบุตร เสด็จออกผนวดจากสักยะตระกูล เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นมคธพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณ500รูป เสด็จถึงหมู่บ้านขานุมัติโดยลำดับ ประทับอยู่ในสวนอัมพลัตถิกาใกล้หมู่บ้านขานุมัติ ท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจารณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถี ฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค คนเหล่านั้นพากันไปเข้าเฝ้าท่านพระโคดมนั้น ลำดับนั้น พราหมณ์คูตทันตะคิดว่า เราได้ยินมาว่าพระสมณโคดมทรงทราบยันสมบัติ3ประการ มีองค์ประกอบ16ส่วนเราไม่รู้เลย แต่ปรารถนาจะบูชามหายัน ทางที่ดี เราควรเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดม แล้วทูลถามยันสมบัติ3ประการ ซึ่งมีองค์ประกอบ16พราหมณ์กูตทันตะ จึงเรียกอมาตย์ที่ปรึกษามาสั่งว่า พ่ออมาตย์ ถ้าอย่างนั้นท่านจงไปหาพราหมณ์ และคหบดีชาวบ้านขานุมัติ ครั้นแล้วจงบอกอย่างนี้ว่า ท่านขอรับ พราหมณ์คูตทันตะพูดว่า ขอท่านผู้เจริญทั้งหลาย จงรอก่อน พราหมณ์กูตทันตะจะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมด้วย อมาตย์ที่ปรึกษารับคำของพราหมณ์กูตทันตะแล้ว เข้าไปหาพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านขานุมัติ ครั้นแล้วก็บอกว่า ท่านขอรับ พราหมณ์กูตทันตะพูดว่า ขอท่านผู้เจริญทั้งหลายจงรอก่อน พราหมณ์กูตทันตะจะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมด้วย ความเป็นผู้ดีของพราหมณ์กุตทันตะ เวลานั้น พราหมณ์หลายร้อยคนพักอยู่ในหมู่บ้านขานุมัติ เพราะตั้งใจจะบริโภคมหายันของพราหมณ์กุตทันตะ พอได้ฟังพราหมณ์กุตทันตะจะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมด้วย จึงพากันไปหาพราหมณ์กุตทันตะ ครั้นเข้าไปหาแล้วถามว่า ท่านกุตทันตะจะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมจริงหรือ พราหมณ์กุตทันตะตอบว่า ใช่ เราคิดจะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม พวกพราหมณ์ห้ามว่า ท่านกุตทันตะอย่าได้ไปเฝ้าพระสมณโคดมเลย ท่านกุตทันตะไม่ควรไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม ถ้าไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม เกียรติยศของท่านกุตทันตะจะเสื่อมเสีย เกียรติยศของพระสมณโคดมจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ ท่านกุตทันตะจึงไม่ควรไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม พระสมณโคดมต่างหาก ควรจะเสด็จมาหาท่านกุตทันตะ เพราะว่าท่านกุตทันตะเป็นผู้ที่มีชาติกำเนิดดีทั้งฝ่ายบิดาและฝ่ายมารดา ถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ ดีตลอดเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านตำหนิได้ เพราะอ้างถึงชาติตระกูล ด้วยเหตุนี้ ท่านกุตทันตะจึงไม่ควรเข้าเฝ้าพระสมณโคดม พระสมณโคดมต่างหาก ควรจะเสด็จมาหาท่านกุตทันตะ อันหนึ่ง ท่านกุตทันตะเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก เป็นผู้คงแก่เรียน ทรงจำมนรู้จบไตรเพทพร้อมทั้ง นิคันธุศาสตร์ เกตุพศาสตร์ อักษรศาสตร์ และประวัติศาสตร์ รู้ตัวบทและไวยากรณ์ชำนาญโลกกายตัศาสตร์ และลักษณะมหาบุรุษ เป็นผู้ที่มีรูปร่าง งาม น่าดูน่าเลื่อมใส มีผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนักดุจพรหม มีกายดุจพรหม โอกาสที่จะได้พบเห็นยากนัก เป็นผู้มีศีล มีศีลที่เจริญประกอบด้วยศีลที่เจริญ เป็นผู้มีวาจาไพเราะสุภาพ ประกอบด้วยถ้อยคำอ่อนหวานอย่างชาวเมือง นุ่มนวล เข้าใจง่าย เป็นอาจารย์และปาจารย์ของหมู่ชน สอนมนต์แก่มานพ300 คน เหล่ามานพผู้ต้องการมนต์จำนวนมาก จากทิศทางต่างชนบท พากันมาเรียนมนต์ในสำนักของท่านกูตทันตะ ท่านกูตทันตะเป็นคนแก่ คนเฒ่า เป็นผู้ใหญ่ มีชีวิตอยู่หลายรัชสมัย ล่วงกาลผ่านวัยมามาก ส่วนพระสมณโคดมเป็นคนหนุ่ม บวชตั้งแต่ยังหนุ่ม ท่านกูตทันตะเป็นผู้ที่พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธ และพราหมณ์ โปกขรสาติสักการะ เคารพนับถือบูชานอบน้อม ท่านกุตทันตะปกครองหมู่บ้านขานุมัติ ซึ่งมีประชากรและสัตว์เลี้ยงมากมาย มีพืชพันธุ์ธัญญาหารและน้ำหญ้าอุดมสมบูรณ์ เป็นพระราชทรัพย์ที่พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธพระราชทานปูนบำเหน็จให้เป็นพรหมไทย ด้วยเหตุนี้ ท่านกูตทันตะจึงไม่ควรเข้าเฝ้าพระสมณโคดม พระสมณโคดมต่างหากควรจะเสด็จมาหาท่านกูตทันตะ พราหมณ์กูตทันตะแสดงพระพุทธคุณ เมื่อพวกพราหมณ์กล่าวอย่างนี้ พราหมณ์กูตทันตะได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นพวกท่านโปรดฟังเราบ้าง เรานี่แหละควรไปเข้าเฝ้าท่านพระโคดม ท่านพระโคดมไม่ควรเสด็จมาหาเรา ได้ทราบว่า พระสมณโคดมทรงเป็นผู้มีพระชาติกำเนิดดีทั้งฝ่ายพระชนกและฝ่ายพระชนนี ทรงถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ตลอด7ชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านตำหนิได้เพราะอ้างถึงชาติตระกูล ด้วยเหตุนี้ ท่านพระโคดมไม่ควรเสด็จมาหาเรา เราต่างหากควรไปเฝ้าท่านพระโคดม ท่านทั้งหลาย ข่าวว่าพระโคดมทรงละพระประยุรญาตผนวดแล้ว ทรงสละทรัพย์สินเงินทองมากมายทั้งที่ฝังอยู่ในพื้นดิน และในอากาศ ผนวดแล้ว พระสมณโคดมกำลังหนุ่มแน่นมีพระเกศาดำสนิท ทรงพระเจริญอยู่ในปฐมวัย เสด็จออกจากพระราชวังไปผนวดเป็นบรรพชิต เมื่อพระชนกพระชนนีไม่ทรงปรารถนา มีน้ำพระเนตรชุ่มพระพักตร์ทรงกันแสงอยู่ พระสมณโคดมทรงปรงพระเกศา และพระมัสสุแล้ว ครองผ้ากาสาวพัสเสด็จออกจากพระราชวังไปผนวดเป็นบรรพชิต พระสมณโคดมมีพระรูปงดงามน่าดูน่าเลื่อมใส มีพระชวีวันผุดพองยิ่งนักดุจพรหม มีพระวรกายดุจพรหม โอกาสที่จะได้พบเห็นยากนัก พระสมณโคดมทรงมีอริยศีล มีศีลที่เป็นกุศล ประกอบด้วยศีลที่เป็นกุศล มีพระวาจาไพเราะสุภาพ ประกอบด้วยถ้อยคำอ่อนหวาน อย่างชาวเมืองนุ่มนวลเข้าใจง่าย ทรงเป็นอาจารย์และปาจารย์ของหมู่ชนมากมาย ทรงสิ้นกามราคะไม่ประดับตกแต่ง ทรงเป็นกรรมวาที กิริยวาที ไม่ทรงมุ่งร้ายต่อพราหมณ์ ผนวดแล้วจากตระกูลสูงคือขัตติยะตระกูลอันบริสุทธิ์ ผนวดแล้วจากตระกูลมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก ประชาชนต่างบ้านต่างเมืองพากันมาทูลถามปัญหา พระสมณโคดม ทวยเทพหลายพันองค์ถวายชีวิต ถึงพระสมณโคดมเป็นที่พึ่ง พระสมณโคดมทรงมีพระกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระสมณโคดมทรงประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ32ประการ ทรงมีปกติตรัสเชื้อเชิญ ตรัสผูกมิตรไมตรีอ่อนหวาน ไม่ทรงสยิวพระพักตร์ ทรงเบิกบาน มักตรัสทักทายก่อน ทรงเป็นผู้ที่บริษัทสี่สักการะ เคารพนับถือบูชานอบน้อม เทวดาและมนุษย์มากมายเลื่อมใสพระสมณโคดม พวกอมนุษย์ย่อมไม่เบียดเบียนมนุษย์ในหมู่บ้าน หรือนิคมที่พระสมณโคดมทรงพำนักอยู่ พระสมณโคดมทรงเป็นหัวหน้า ทรงเป็นคณาจารย์ได้รับการยกย่องว่าทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมกว่าเจ้าลัทธิอื่นๆไม่ทรงรุ่งเรืองพระยศเหมือนพวกสมณพราหมณ์ที่รุ่งเรืองยศ ที่แท้ทรงรุ่งเรืองพระยศ เพราะทรงมีวิชาและจรณะอันยอดเยี่ยม พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธ พร้อมทั้งพระราชโอรส พระมเหสีข้าราชบริพารและหมู่อมาตย์ต่างมอบชีวิตถึงพระสมณโคดมเป็นสรณะ พระเจ้าปเสนทิโกศล พร้อมทั้งพระราชโอรส พระมเหสีข้าราชบริพาร และหมู่อมาตย์ต่างมอบชีวิตถึงพระสมณโคดมเป็นสรณะ พราหมณ์ปกครสาติ พร้อมทั้งบุตรภรรยาข้าราชการและหมู่อมาตย์ต่างมอบชีวิต ถึงพระสมณโคดมเป็นสรณะ พระสมณโคดมทรงเป็นผู้ที่พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธทรงสักการะ เคารพ นับถือบูชา นอบน้อม ทรงเป็นผู้ที่พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสักการะ เคารพนับถือบูชา นอบน้อม ทรงเป็นผู้ที่พราหมณ์โปครสาติสักการะ เคารพนับถือบูชา นอบน้อม พระสมณโคดมเสด็จถึงหมู่บ้านขานุมัติโดยลำดับ ประทับอยู่ที่สวนอัมพลติกาใกล้หมู่บ้านขานุมัติ ท่านทั้งหลายสมณพราหมณ์ที่มาสู่เขตหมู่บ้านของเราจัดว่าเป็นแขกของเรา ซึ่งพวกเราควรสักการะเคารพนับถือบูชาและนอบน้อม พระสมณโคดมเสด็จมาถึงหมู่บ้านขานุมัติโดยลำดับ ประทับอยู่ที่สวนอัมพลติกา ใกล้หมู่บ้านขานุมัติ พระสมณโคดมจึงจัดเป็นแขกของเราที่พวกเราควรสักการะเคารพนับถือบูชาและนอบน้อม ด้วยเหตุนี้ พระสมณโคดมจึงไม่ควรเสด็จมาหาเรา เราต่างหากควรไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม เราทราบพระคุณของพระสมณโคดมเพียงเท่านี้ แต่พระสมณโคดมไม่ใช่ว่าจะมีพระคุณเพียงเท่านี้ แท้จริงแล้วพระสมณโคดมมีพระคุณนับประมาณไม่ได้ เมื่อพราหมณ์กุตทันตะกล่าวอย่างนี้ พราหมณ์เหล่านั้นได้กล่าวว่า ท่านกุตทันตะกล่าวยกย่องพระสมณโคดมถึงเพียงนี้ ถึงหากท่านพระโคดมพระองค์นั้นจะประทับอยู่ไกลจากที่นี่ตั้ง100 โยชน์ ก็สมควรอยู่ ที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาจะไปเข้าเฝ้า แม้จะต้องขนเสบียงไปก็ควร พราหมณ์กุตทันตะกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเราทั้งหมด จักไปเฝ้าพระสมณโคดมด้วยกัน เรื่องยันของพระเจ้ามหาวิชิตราช ต่อมาพราหมณ์กุตทันตะพร้อมด้วยคณะพราหมณ์หมู่ใหญ่ พากันไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่สวนอัมพลติกา ได้สนทนากับพระผู้มีพระภาค ครั้นสนทนาพอคุ้นเคยดีแล้วจึงนั่งลงณที่สมควร ฝ่ายพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านขานุมัติ บางพวกกราบพระผู้มีพระภาค บางพวกสนทนา บางพวกไหว้ไปทางพระผู้มีพระภาค บางพวกประกาศชื่อและตระกูล บางพวกนิ่งเสีย แล้วนั่งณที่สมควร พราหมณ์กุตทันตะนั่งลงกราบทูลว่า ท่านพระโคดม ข้าพเจ้าได้ยินมาว่า พระสมณโคดมทรงทราบยันสมบัติ3ประการ ซึ่งมีองค์ประกอบ16ส่วน ข้าพเจ้าไม่ทราบ แต่ปรารถนาจะบูชามหายัน ขอประทานวโรกาส ขอท่านพระโคดมโปรดแสดงยันสมบัติ3ประการ ซึ่งมีองค์ประกอบ16แก่ข้าพระเจ้าด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พราหมณ์ถ้าเช่นนั้นท่านจงฟัง จงตั้งใจให้ดีเราจะแสดง พราหมณ์กุตทันตะทูลรับสนองพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า พราหมณ์ เรื่องเคยมีมาแล้ว พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีพืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มท้องพระคลัง ต่อมาท้าวเธอประทับอยู่ตามลำพังทรงคิดคำนึงว่า เราได้ถือครองโภคสมบัติที่เป็นของมนุษย์อย่างมากมาย ได้เอาชนะแล้วครอบครองดินแดนที่กว้างใหญ่ ทางที่ดีเราพึงบูชามหายัน ที่จะเอื้ออำนวยประโยชน์สุขแก่เราตลอดกาลนาน ท้าวเธอจึงรับสั่งให้เรียกพราหมณ์ปุโรหิตมารับสั่งว่า พราหมณ์ วันนี้เราพักอยู่ตามลำพังเกิดความคิดคำนึงขึ้นว่า เราได้ถือครองโภคสมบัติ ที่เป็นของมนุษย์อย่างมากมาย ได้เอาชนะแล้วครอบครองดินแดนที่กว้างใหญ่ ทางที่ดีเราพึงบูชามหายัน ที่จะเอื้ออำนวยประโยชน์สุขแก่เราตลอดกาลนาน พราหมณ์ เราปรารถนาจะบูชามหายัน ขอท่านผู้เจริญโปรดแนะนำวิธีบูชายัน ที่จะอำนวยประโยชน์สุขแก่เราตลอดกาลนาน เมื่อท้าวเธอรับสั่งอย่างนี้ พราหมณ์ปุโรหิตกราบทูลว่า บ้านเมืองของพระองค์ยังมีเสี้ยนหนาม มีการเบียดเบียน โจรยังปล้นบ้านปล้นนิคมปล้นเมืองหลวงดักจี้ในทางเปลี่ยว เมื่อบ้านเมืองยังมีเสี้ยนหนามพระองค์จะโปรดให้ฟื้นฟูพลีกรรมขึ้นก็ชื่อว่าทรงกระทำสิ่งที่ไม่สมควร พระองค์ มีพระราชดำริอย่างนี้ว่า เราจะปราบปรามเสี้ยนหนามคือโจร ด้วยการประหาร จองจำปรับไหม ตำหนิโทษหรือเนรเทศ อย่างนี้ไม่ใช่เป็นการกำจัดเสี้ยนหนามคือโจรที่ถูกต้อง เพราะว่าโจรที่เหลือจากที่กำจัดไปแล้วจะมาเบียดเบียนบ้านเมืองของพระองค์ในภายหลังได้ แต่การกำจัดเสี้ยนหนามคือโจรที่ถูกต้อง ต้องอาศัยวิธีการต่อไปนี้คือ 1. ขอให้พระองค์พระราชทานพันธุ์พืชและอาหารให้แก่พลเมืองผู้ขมักเขม้น ในการเกษตรกรรม และการเลี้ยงปศุสัตว์ในบ้านเมืองของพระองค์ 2. ขอให้พระองค์พระราชทานต้นทุนให้แก่พลเมือง ผู้ขมักเขม้นในพาณิชยกรรม ในบ้านเมืองของพระองค์ 3. ขอให้พระองค์พระราชทานอาหาร และเงินเดือนแก่ข้าราชการที่ขยันขันแข็งในบ้านเมืองของพระองค์ พลเมืองเหล่านั้นจะขวนขวายในหน้าที่การงานของตน ไม่พากันเบียดเบียนบ้านเมืองของพระองค์ และจะมีกองพระราชทรัพย์อย่างยิ่งใหญ่ บ้านเมืองก็จะอยู่ร่มเย็นไม่มีเสี้ยนหนาม ไม่มีการเบียดเบียน ประชาชนจะชื่นชมยินดีต่อกัน มีความสุขกับครอบครัว อยู่อย่างไม่ต้องปิดประตูบ้าน พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงรับคำของพราหมณ์ปุโรหิตแล้ว ได้พระราชทานพันธุ์พืช และอาหารแก่พลเมืองที่ขมักเขม้น ในการเกษตรกรรม และการเลี้ยงปศุสัตว์ พระราชทานต้นทุนให้แก่พลเมืองผู้ขมักเขม้นในพาณิชยกรรม พระราชทานอาหารและเงินเดือนแก่ข้าราชการ ที่ขยันขันแข็ง ในบ้านเมืองของพระองค์ พลเมืองเหล่านั้นขวนขวายในหน้าที่การงานของตน ไม่พากันเบียดเบียนบ้านเมืองของพระองค์ และได้มีกองพระราชทรัพย์อย่างยิ่งใหญ่ บ้านเมืองอยู่ร่มเย็น ไม่มีเสี้ยนหนาม ไม่มีการเบียดเบียน ประชาชนต่างชื่นชมยินดีต่อกัน มีความสุขกับครอบครัว อยู่อย่างไม่ต้องปิดประตูบ้าน ต่อมาท้าวเธอรับสั่งให้พราหมณ์ปุโรหิตเข้าเฝ้าและตรัสว่า ท่านผู้เจริญ เราได้กำจัดเสี้ยนหนาม คือโจรจนหมดสิ้นด้วยวิธีการของท่าน และได้มีกองราชทรัพย์อย่างยิ่งใหญ่ บ้านเมืองอยู่ร่มเย็นไม่มีเสี้ยนหนาม ไม่มีการเบียดเบียน ประชาชนต่างชื่นชมยินดีต่อกัน มีความสุขกับครอบครัว อยู่อย่างไม่ต้องปิดประตูบ้าน เราปรารถนาบูชามหายัน ขอท่านผู้เจริญโปรดแนะนำวิธีบูชายัญที่จะอำนวยประโยชน์สุขแก่เราตลอดกาลนาน พราหมณ์ปุโรหิตจึงกราบทูลว่า ถ้าเช่นนั้นขอพระองค์โปรดรับสั่งให้เชิญเจ้าผู้ครองเมือง ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบททั่วพระราชอาณาเขตของพระองค์ โปรดรับสั่งให้เชิญอมาตย์ราชบริพาร ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในเขตชนบททั่วพระราชอาณาเขตของพระองค์ โปรดรับสั่งให้เชิญพราหมณ์มหาศาล ที่อยู่ในนิคมและที่อยู่ในชนบททั่วพระราชอาณาเขตของพระองค์ และโปรดรับสั่งให้เชิญคหบดีผู้มั่งคั่ง ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบททั่วพระราชอาณาเขตของพระองค์มาปรึกษาว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย เราปรารถนาจะบูชามหายัน ขอพวกท่านผู้เจริญจงร่วมมือกันกับเราเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่เราตลอดกาลนาน พระเจ้าวิชิตราชทรงรับคำพราหมณ์ปุโรหิตแล้ว รับสั่งให้เชิญเจ้าผู้ครองเมือง ที่อยู่ในนิคม และอยู่ในชนบททั่วพระราชอาณาเขตของพระองค์ รับสั่งให้เชิญอมาตย์ราชบริพาร ที่อยู่ในนิคม และที่อยู่ชนบททั่วพระราชอาณาเขตของพระองค์ รับสั่งให้เชิญพระมหาศาลที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบททั่วพระราชอาณาเขตของพระองค์ และรับสั่งให้เชิญคหบดีผู้มั่งคั่ง ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบททั่วพระราชอาณาเขตของพระองค์มาปรึกษาว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย เราปรารถนาจะบูชามหายัน ขอพวกท่านผู้เจริญจงร่วมมือกับเราเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่เราตลอดกาลนาน คนเหล่านั้นกราบทูลว่า ขอพระองค์จงทรงบูชายันเถิด ตอนนี้เป็นเวลาบูชายัน บุคคลสี่พวกนี้ที่เห็นชอบตามพระราชดำริ จัดเป็นองค์ประกอบของยันนั้น